สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาดูฟังก์ชันที่ Numpy มีนะคะ เราก็ถาม GPT ง่ายๆนะคะ บอกว่าช่วย list ทุกฟังก์ชันของ Numpy มาให้หน่อยนะคะ เขาบอกว่า Numpy นี่มีเป็นร้อยๆฟังก์ชัน เขาอาจจะเอามาให้ดูทั้งหมดไม่ได้นะคะ แต่ว่าเขาก็ให้ดูได้ในหมวดหมู่ที่สำคัญสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะของฟังก์ชัน อย่างเช่นในเรื่องของการสร้าง array นะก็จะมีฟังก์ชันเยอะแยะนะคะ เช่น array as array empty 0 1 4 อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องกับ array array inspection นะอย่างเช่นการดูขนาดนะคะก็คือ shape นะคะดู size ก็คือดูจำนวนข้อมูลที่อยู่ใน array นะคะ ดู type ของ array นะว่าเป็นชนิดไหนนะก็ใช้ฟังก์ชัน dtype นะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยน array นะคะเปลี่ยน shape ได้ด้วยฟังก์ชัน reshape นะคะฟังก์ชัน transpose ก็เป็นฟังก์ชันทำ transpose ของ matrix นะคะ การอ้างอิง array หรือว่าอ้างอิงสมาชิกที่อยู่ใน array นะด้วย slicing นะคะก็มีหลายอย่างนะ การ concat concatenate stack พวกเนี้ยนะคะ concat นี่ก็จะเป็นการเอา array 2 อันมาต่อเชื่อมกันนะคะ การ split นะคะพวกนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการทำ indexing กับ slicing ในเรื่องของ operation ทางคณิตศาสตร์นะคะ มี add คือบวก subtract ลบ multiply คูณ divide หาร power ยกกำลัง mod หาตัวเลขจำนวนเต็ม mod เอาเศษนะคะ เศษที่เกิดจากการหาร ฟังก์ชันเกี่ยวข้องกับ exponential นะคะ ฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องกับตรีโกณมิตินะคะ การปัดเศษต่างๆนะ round floor ceil rint นะคะฟังก์ชันทางสถิติ sum mean median average standard deviation variance min max argmin argmax percentile quantile นะฟังก์ชันเกี่ยวกับ linear algebra นะคะแล้วก็ฟังก์ชันเกี่ยวกับการสร้าง random number ต่างๆนะสามารถที่จะกำหนดเรื่องของ distribution ของข้อมูลได้ด้วยนะคะ เช่นค่าเรียนสถิตินะพวก Poisson binomial normal uniform พวกนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่กำหนดการกระจายตัวของข้อมูลนะคะ ฟังก์ชันเกี่ยวกับ set นะคะ set operation นะ unique set intersect union นะคะ ฟังก์ชันเกี่ยวข้องกับการ compare การเปรียบเทียบนะโดยใช้ ตรรกะนะคะ greater less equal not equal logical and or not มีหมดทุกอย่างนะคะรวมไปถึงฟังก์ชันที่ทำเกี่ยวกับ Fourier transform นะคะแล้วก็เขาก็ยกตัวอย่างฟังก์ชันอื่นๆอีกนะคะพวก vectorize พวก grid อะไรพวกนี้นะคะทีนี้นะเราก็อาจจะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้ทุกฟังก์ชันนะคะการทำการวิเคราะห์ข้อมูลก็มักจะใช้ฟังก์ชันที่เป็นหลักๆซะมากกว่านะคะเช่นในเรื่องของการอ้างอิงข้อมูลเนี่ยก็คือพวก slicing หรือ indexing นะคะแล้วก็การสร้าง array นะคะพวกนี้นะคะแล้วก็การทำ operation กับตัว array นะด้วยฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ GPT เขาหาให้นะคะ GPT เขาบอกว่าถ้าอยากที่จะดูว่าฟังก์ชันมีอะไรบ้างนะคะก็ลองทำการ import นะคะแล้วก็ print ทุกสิ่งทุกอย่างออกมาดูนะเรากลับไปที่ตัว Google Colab ของเรานะคะแล้วก็ลองใช้คำสั่งนะคะพิมพ์ดูซินะคะมันก็จะออกมานะคะซึ่งก็จะมีหลายๆหลายอย่างเลยนะคะอันนี้ก็เป็นตัวฟังก์ชันนะคะที่สามารถที่จะไปเรียกใช้กับ Numpy ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็มีหลาย ๆ อย่างนะเราอยากจะใช้อะไรนะเราก็ต้องศึกษาดูเพิ่มนะสำหรับเรื่องนั้นๆนะคะคลิปนี้ก็ขอจบนะเพียงเท่านี้ค่ะ